สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการแชร์ไฟล์นะครับที่เป็นไฟล์ PDF นะครับ ไฟล์เอกสาร PDF จากแอปพลิเคชัน LINE ข้ามแอปพลิเคชันไปยังในส่วนของ ไปเก็บไว้ที่แอปพลิเคชัน Google Drive กันนะครับสำหรับในคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชันที่มือถือกันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เริ่มต้นนะครับเข้ามาในส่วนของแชท LINE กันได้เลยครับ หลังจากเข้ามาแชท LINE กันแล้วนะครับ ก็ให้ทำการ คลิกไปที่ส่วนของไฟล์ PDF นะครับที่เราจะต้องการแชร์ค้างไว้กันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกส่วนของไฟล์ PDF ค้างไว้กันแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมาจะมีในส่วนของ Pop up แสดงขึ้นมา ตามรูปกันนะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของสัญลักษณ์นะครับ ที่เป็นแชร์ที่แสดงใน Pop up กันได้เลยนะครับ ก็สังเกตตามที่ลูกศรชี้แล้วก็คลิกแชร์กันลดครับ หลังจากที่เราคลิกในส่วนของแชร์กันแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ในส่วนของขั้นตอนนี้ก็จะเป็นส่วนของการเพิ่มในส่วนของข้อมูลที่จะเอาไป เอาไปแชร์ไว้ใน Google Drive ของเรากันนะครับ แต่ว่าผมจะยังไม่แชร์นะครับ ผมยังไม่เพิ่มนะครับ ก็ให้ทำการ คลิกไปที่ส่วนของแชร์ที่อยู่ด้านล่างกันนะครับ หลังจากที่เราคลิกแชร์กันแล้วนะครับ ส่วนของขั้นตอนถัดมาจะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาตามรูปกันนะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาตามรูปแล้วขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าแชร์ไปยังแอปอื่นกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกในส่วนของแชร์ไปยังแอปอื่นกันแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดมาจะมีส่วนของ Pop up แสดงขึ้นมาตามรูปนะครับ ในขั้นตอนนี้ก็จะให้เราทำการเลือกแอปพลิเคชันที่เราจะต้องการแชร์ไปนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปส่วนของ Google Drive กันได้เลยครับ ถ้าใครยังไม่เจอ Google Drive สามารถเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาหรือเลื่อนขึ้นเลื่อนลงกันได้นะครับ อันนี้ตามแต่ ยี่ห้อของมือถือกันนะครับ หลังจากที่เราคลิกส่วนของ Google Drive กันแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาส่วนของ Google Drive กันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการ เลือกในส่วนของไฟล์ที่เราจะเลือกชื่อ เปลี่ยนชื่อไฟล์ได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนในส่วนของโฟลเดอร์ได้นะครับ หลังจากนั้นก็ให้ตรวจความเรียบร้อยกันนะครับ ว่าไปอยู่ที่ไฟล์ไหนก็ให้ทำการคลิกบันทึก ด้านบนขวามือกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกในส่วนของบันทึกแล้วนะครับ ในส่วนของตอนถัดมา ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการ แชร์ไฟล์จาก LINE ของเรานะครับ ไปเก็บไว้ที่ Google Drive ของเรากันนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมา ตรวจสอบที่ Google Drive ของเรากันนะครับ เมื่อเรามาตรวจสอบที่ Google Drive กันแล้วนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าก็จะมีส่วนของไฟล์ PDF นะครับที่เราได้แชร์มาจาก LINE นะครับก็จะมาแสดงอยู่ใน Google Drive เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการแชร์ไฟล์เอกสาร PDF นะครับจาก LINE นะครับไปเก็บไว้ใน Google Drive ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับ